ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับเปิ้ลอีกแล้ว วันนี้เอารถกระบะนะคะ เกียร์ออโต้แบบผ่อนสบายๆเลยนะ ประมาณ 7,000 กว่าบาทค่ะ มีมาเลยนี่ คันนี้เลยค่ะ เจ้าโคโลราโดนะคะ คันนี้เป็นปี 2016 เป็นตัวขับ 2เนี่ยเครื่องดีเซลด้วยนะคะ2.5 ดีเซล คันนี้อยากจะบอกว่าขับโคตรดี ขับดีกว่าแบรนด์ใหญ่ๆบางแบรนด์ซะอีกนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะอยากจะบอกว่าเป็นแบรนด์ยุโรปอะเนาะสมรรถนะไม่ต้องพูดถึง ออปชั่นจัดให้เต็มนะคันนี้เบาะภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะคะนี่ทุกคนดูดิ สภาพภายในดูสวยมากนะคะ ยิ่งเบาะหลังอยากจะบอกว่าเบาะโคตรตึง แทบไม่มีคนนั่งเลยทุกคนดูดินะคันนี้นะคะ roll bar มีมาให้จากโรงงานเลยออกป้ายแดงก็มีมาให้ ดูหล่อขึ้นมาเยอะเลยคันนี้ ที่สำคัญนะคะคันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์นี่มาให้ 4 จุด นี่มีมาให้นะคะ กล้องหลังก็มีมาให้เดี๋ยวมาดูออปชั่นตรงฝั่งคนขับกันบ้างค่ะ นี่เบาะปรับไฟฟ้าจากพี่ๆ โอ้เลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนอะไรได้หมดนะ คันนี้นะคะ ไมเลจนะทุกคนวิ่งเพียง 80,000 กิโล ไม่น้อยมากนะทุกคน เนี่ยออปชั่นพวงมาลัยพี่ๆดูสิ จัดมาให้เต็มอ่ะ จอวิทยุเดิมโรงงานนะคะ มี navigator เนี่ยฟังก์ชันต่างๆ มีมาให้ครบเลย แอร์นี่ก็เป็นแบบระบบดิจิตอลเหมือนกันนะคะ อย่างคันนี้นะคะ เห็นไหมพวกแรงลมแรงอะไรอย่างนี้นะ ขึ้นทั้งสองแบบนี้เลย นี่อุณหภูมิมีบอกตัวเลขให้โหพี่ๆดูสิ เกียร์ออโต้ขับก็ง่ายนะคะ นี่มีเกียร์บวกลบตรงนี้ให้ด้วย ปรับไฟฟ้านะ นี่ ปรับไฟฟ้า เนี่ยไอตัวเชฟเนี่ยแบรนด์ยุโรปนะคะ เวลาเปิดไฟหน้านะพี่ๆจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะจะเปิดอย่างนี้นะเนี่ย นี่อะค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ทางเราเนี่ยตั้งราคาโปรโมชั่นไว้อยู่นะคะ อยู่เพียงแค่ 389,000 บาทนะคะ ออกรถก็เท่านี้ ไม่กล้าบอกปี <laughs> เดี๋ยวโดน TikTok แบนนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดนะคะ แล้วก็ทิ้ง contact การติดต่อไว้ทางด้านล่างจ้ะ